สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขประเด็นดังวันนี้ไปไขปริศนาความเป็นไปของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาคุณหมอด้านจิตเวชและหมอสมองในสหรัฐอเมริกาและยุโรปศึกษาวิจัยมาหลายปีครับ เพื่อจะไปค้นดูว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยทำไมบางคนล้มเหลวซ้ำๆบางคนประสบความสำเร็จซ้ำๆบางคนมีความรักต่อเนื่อง สมหวังซ้ำๆอย่างประเทศไทยเนี่ยจะมีคนพูดเยอะครับว่านักศึกษาบางคนเรียนได้เกรดสองเกรดสาม ไม่เคยได้สี่เลย ทำไมเป็นอย่างนั้น บางคนค้าขายเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งแล้วเจ๊งอีกทำแล้วไม่สำเร็จ บางคนที่เป็นคนที่ทำมาค้าขายระหว่างประเทศส่งออกส่งออกยังไงก็กำไรบางคนส่งออกยังไงก็ขาดทุนไหนจะมีเรื่องของแม่ค้ามีเรื่องของเกษตรกรทำไมเกษตรกรบางคนปลูกพืชอะไร เจ๊งตลอด ทำไมเกษตรกรยุโรปปลูกพืชอะไรแล้วรวยตลอด มันเกิดอะไรขึ้น มีความลับที่นักวิทยาศาสตร์เข้าไปไขดูในสมองมนุษย์ศึกษากันมาหลายสิบปีนะครับเขาพบนะครับว่าในสมองมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านิวรอนฮะ นิวรอนเป็นลักษณะเหมือนโครงข่ายใยแมงมุม มีแขนเป็นรากเหมือนต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับ แขนเนี่ยเขาเรียกว่าแอ็กซอน นิวรอนเนี่ยอยู่ในสมองของมนุษย์เป็นล้านล้านเซลล์ มีแขนขายื่นออกมาเหมือนใยแมงมุมเหมือนรากต้นไม้ มหาศาลเลย ไอ้แขนขาที่ยื่นออกมาเนี่ยครับมันเชื่อมต่อระหว่างนิวรอนด้วยกันเนี่ย ด้วยการติดประจุไฟฟ้า เวลาสมองคิดเครียดกังวลสมหวังผิดหวังมันจะส่งกระแสไฟฟ้าวัดเป็นไฟฟ้าได้จริงๆนะฮะ เชื่อมต่อระหว่างเซลล์เป็นล้านล้านเซลล์ในสมองส่งกันไปส่งกันมาแบบที่เห็นอย่างนี้ครับ เมื่อเราคิดด้านลบ คนมีความเครียดค้าขายแล้วเจ๊งคิดแล้วเจ๊งเจ๊งตลอดมันก็ส่งกระแสลบฮะ คือเซลล์ที่ออกมาเนี่ยครับ มันเป็นเซลล์รับรู้ว่าผิดหวัง เครียดเศร้าลบ เซลล์ที่ส่งออกมาเป็นประจุไฟฟ้าไงนะครับเชื่อมต่อกันตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่งต่อกันเป็นโครงข่ายเป็นล้านล้านเซลล์ ยิ่งคิดลบยิ่งผิดหวังเสียใจค้าขายแล้วเจ๊งทำการเกษตรแล้วเจ๊งเรียนหนังสือไม่เก่งผิดหวังในความรักเงินเดือนไม่ขึ้นงานแป๊ก เรื่องขั้นต่างๆไม่ก้าวหน้า คิดอย่างนี้ซ้ำหนึ่งวันสองวันหนึ่งอาทิตย์สามอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีนิวรอนใหญ่ขึ้นฮะ จับกันเป็นโครงข่ายแข็งแรง เมื่อมันแข็งแรงเสร็จคนคนนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเครียดง่าย เศร้าง่าย คิดอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะสมองเขาคิดว่าเขาทำไม่สำเร็จและนิวรอนที่มีอยู่มหาศาลเนี่ยครับเขาใส่สีเข้าไปให้ดูง่ายๆเนี่ยนะครับ มันทำให้กระบวนการในการส่งถ่ายข้อมูลในสมองของคนรับรู้ว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะ นี่คือที่มาที่นักพฤติกรรมศาสตร์นักจิตวิทยาบอกว่าทำไมคนถึงล้มเหลวซ้ำๆเพราะการสร้างโครงข่ายนิวรอนและเอาแขนแอกซอนเชื่อมต่อกันเนี่ยมันเชื่อมต่อแต่เรื่องลบหมดเลย เห็นไหมครับ กระแสประสาทมาส่งอย่างนี้ฮะถ้าคิดเรื่องลบผิดหวังเรื่องลบ ทำการเกษตรแล้วแย่เป็นเรื่องลบครอบครัวล้มเหลวแตกแยกเรื่องลบเป็นเศรษฐีแล้วกลายเป็นยาจกเรื่องลบ เป็นแรงงานก็เป็นแรงงานอยู่อย่างนั้นเป็นรปภก็ไม่โตสักทีหนึ่ง เป็นผู้ใช้แรงงานก็ไม่เคยเป็นเถ้าแก่สักทีหนึ่งคิดอย่างนี้ ตรงนี้แหละครับกำหนดอนาคตมนุษย์ฮะ มนุษย์คนนั้นจะเป็นมนุษย์เงินเดือนกินเงินเดือนตลอดชีวิตเป็นข้าราชการตลอดชีวิตเป็นแรงงานตลอดชีวิตเป็นนักศึกษาตลอดชีวิตเป็นนักธุรกิจตลอดชีวิตด้วยนิวรอนแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะลักษณะของมันเนี่ยลองดูภาพประกอบดีๆนะครับจะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าที่ส่งไปแขนมันจะยื่น ออกมาจับกัน เวลามันส่งกระแสไฟฟ้าต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราคิดลบ เครียดกังวลซึมเศร้าหดหู่ผิดหวังเสียใจ ร้องไห้ รากของมันจะแตกออกมา ลองไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะ เขาศึกษาลงไปพบว่ารากของนิวรอนเวลาส่งสื่อประสาทไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีแขน มาจับกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นขั้วเดียวกันฮะ เห็นไหมฮะเป็นล้านๆเลยนะครับเวลาเราคิดสมหวังเราแต่งงานเราก็จะมีนิวรอนที่มีความสุขเวลาเราแต่งงานเราประสบความสำเร็จการศึกษานิวรอนที่ส่งแขนงความสุขมันจะออกมาแต่เมื่อไรก็ตามคิดลบ ดูนะครับ แขนด้านลบฮะ